สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมสังเกตเห็น เจ้ากลีนะครับเจ้าควายเผือกนะครับ นี่ฮะ ผมก็ไม่คิดว่า ตอนแรกผมคิดว่าเขาหิวน้ำครับ แต่พอสังเกตไปสังเกตมาก็คือเขาตอนนี้เขากำลัง เป็นสาวครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะเนี่ยเขาพยายามจะดึงเชือกแล้วก็จะไปหา หาคู่เขาครับ เนี่ยเนี่ย ตอนแรกผมไม่รู้ครับ ไม่ไม่เคยสังเกตครับท่านผู้ชม เขาจะเข้าร่มหนึ่ง เนี่ยเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือน ระหวาดระแวงหน่อยเนี่ยเนี่ยเขาจะไปหา ตลอดครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับท่านผู้ชม เอ่อก่อนก่อนหน้านี้ครับท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ผมเห็นเขาวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเป็นอะไรนะ ก็สุดท้ายก็รู้แล้วว่าเขาตอนนี้เขาต้องการ เอ่อที่จะผสมพันธุ์กันนะครับตอนนี้พอดีว่าที่ทุ่งตรงนี้ไม่มี ไม่มีวัวหรือควายที่เป็นเพศผู้เลยครับตอนนี้ จะบอกว่าผมนะครับ <laughs> ก็ เขาต้องหาต้องหาคู่แล้วตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบริหารจัดการกัน ผมไม่เคยสังเกตครับพอดีผมค่อนข้างที่จะเลี้ยงควาย ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยเพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่า ทำไมเขาตื่นตระหนกทำไมเขาเป็นแบบนั้นนะครับโอเครู้แล้วว่าเขาเป็นอะไรครับ เนี่ยเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุน เขาเป็นลักษณะแบบนี้ฮะเนี่ยเนี่ยเขาจะดึงเชือกของเขาเองนะครับผมมัดเชือกไว้ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม เนี่ยเขาเขาจะไปอย่างเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย อ่าก็เลยสังเกตเห็นได้เนี่ย เป็น <laughs> ผมพูดไม่ถูกครับ <laughs> ศัพท์ศัพท์ของทางปศุสัตว์นะเนี่ยเขาจะดึงตลอดธรรมดาเขาจะกินหญ้าแถวนี้บ่อยครับท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเขาจะดึง อ่าผมเข้าใจงานเลยฮะ นี่ครับเนี่ยเนี่ยผม ตอนแรกผมคิดว่าตกใจเรื่องอะไรครับเนี่ย นะครับ ผมรู้ละว่าคืออะไรฮะก็คือเขาต้องต้องการ นะฮะ โอเค ก็ถ้าใครเจอ วัวหรือควายที่แปลกๆแบบนี้ครับก็สังเกตเห็นได้ครับว่าเขา เขาเขาติดสัตว์นะฮะท่านผู้ชมช่วงนี้นะครับ อ่า นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่านะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับยังยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยว่าถูกผมทำถูกหรือเปล่านะครับ นี่ฮะเนี่ย คลิ เนี่ยเนี่ยเขาพยายามธรรมดาเขาจะกินหญ้านะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยใช่จริงๆอ่ะ <laughs> เนี่ยเนี่ย ธรรมดาเขานิสัยไม่ใช่เป็นแบบนี้ฮะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย อ่า โอเคครับ ท่านผู้ชม ผมก็ตื่นเต้นไปกับท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับ โอเคครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ นี่ฮะ ท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย ผมมาแอบดูอีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยเนี่ยเขากำลังมีพฤติกรรมแบบนี้ฮะ ควายน้ำหนักร้อยกว่าโลฮะเนี่ยเนี่ย มันเรื่องจริงครับ เขาเรียกว่าติดสัตว์ครับ พฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมธรรมชาติครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปซีเรียสนะครับโอเคครับ